คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีวันนี้ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้ก็มาจัดกับเกม Ganesha Fortune นะจ๊ะเป็นเกมที่มีอัตราการแตกกันมาในรอบนี้เนาะสนใจก็ดูกลุ่มลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไป นะขี้เกียจพูด เยอะแยะมากมายแล้วนะสุดท้ายเราก็พูดกันเหมือนเดิมทุกๆวันอะ รีบมาเล่นกันดีกว่าเนี่ยไม่รู้ไปหัวเสียมาจากไหน <laughs> ไม่ใช่แล้วนะคือ เล่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเล่นเกมไอ้นี่มาแล้วนะผมไปเล่นเกมไอ้ไก่โดดซ้ายขวานั่นแหละเกมใหม่ PG ในล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ย แม่งเฮ้ยนะเหมือนมันรู้ว่าเราจะไปทางไหนอ่ะขอบ่นหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ ขอบ่นคลิปนี้เลยแล้วกันก็วันนี้ก็มาหนีมาเล่นกันนิชาแล้วนะ <coughs> ทีแรกว่าจะอัดคลิปไอ้ไก่นั่นแหละแต่คือ ไม่ไหวจริงหงุดหงิดมากแล้วนะก็เลยคิดว่า ไม่เอาแม่งดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่ลงดีกว่า มันดูแล้วมันแบบ มันดูครึ้มเกินนะมันดูมืดมนเกินนะชีวิต เล่นไปแล้วแบบไม่จ่ายแล้วแบบเลือกซ้ายลงซ้ายเลือกขวาลงขวาแม่งเบิ้ลซ้ายลงเบิ้ลซ้าย สุดจริง ก็เลยปล่อยให้แม่งมันอยู่อย่างนั้นแหละไม่เล่นแล้วนะพอสักทีเกมนั้น เล่นยากเกินนะ PG คิดว่าจะทำเกมขึ้นมาได้ง่ายกว่านี้ <coughs> เอาไม่นะ แต่ก็มีหลายคนได้เนาะอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าบางคนเขาก็ได้นะไม่ใช่ว่าเอ้ย ผมเล่นเสียนี่คือทุกคนจะเล่นเสียกันก็ไม่ใช่นะบางคนเขาก็เล่นแตกกันก็เยอะแยะนะ แต่คือผมเล่นไม่ได้ไงนะผมก็จะบ่นแบบในมุมที่ผมเล่นไม่ได้ <coughs> ไปฮะ สวย มาเรื่อยๆเรื่อยๆ <coughs> ผมว่าได้อยู่นะ ถ้าคอมโบมันบึ้มบั้มซัมเบ้กว่านี้อีกหน่อยนี่คือโคตรสวยเลย แต่ไม่มีแล้วล่ะ <coughs> ดูดิลงมาพันละแป๊บเดียวเองนะ นี่คือไม่ได้เล่นแบบ bet สูง bet over bet โหอลังการงานสร้างเลยนะ <laughs> ไม่มา ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> จบตามสูบลูปเดิมนะครับผม อัดเป็ดไปเลยแล้วกัน <coughs> เปิดเทอร์โบด้วย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเทอร์โบแล้วนะ กดมือไป มา สวย เงียบกริบมันไม่มีอะไรเลยตรงนั้น <coughs> ฟรีเกมสักรอบได้ไหมอุ้ย ได้เปล่า โอ้โห ไม่มี ไม่มี แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือไม่มีตรงนั้น <laughs> ไม่มีอะไรเลย <coughs> ขอสักฟรีแล้วกัน อ่ะ 750ตรงนั้นเข้าฟรีเกมก็ 4 ตัวนะครับผม ปกติเลย ได้ไหม มาไหมล่ะ คอมโบสวย 300 กว่าบาท อ้าว มีโอกาสลุ้นอยู่นะ น่าจะได้ทุนคืนอยู่ ดูอาการละ คือตอนนี้ไม่หวังอะไรเลยนะ ขอแค่ทุนคืนอย่างเดียวนะ คือซื้อไปทุกครั้งอะ เราหวังแค่เงินมันแตะถึงทุนเราก่อนที่เราเสียไปแล้วนะ แล้วกำไรอะว่ากันทีหลังว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ นั่นไง ไอ้เหี้ยแม่งพูด ว่าจะได้ไม่ได้ ว่าจะได้ แต่แล้วมันก็ไม่ได้ อุ้ย ลุ้นเข้าฟรี <coughs> อันนี้มีโอกาส อันนี้มีโอกาสก็บ้าแล้ว ไม่จ่ายซะงั้นเอาโทษนะ อัดเบ็ดขึ้นไปอีกหน่อย มาเฮ้ยมันจะยากอะไรขนาดนั้นนะ พันเดียวแล้วนะ <laughs> ไม่น่ามีแล้วว่ะ เผื่อกะว่าแบบลงเผื่อฟุกซะหน่อย ไม่ได้แล้วนะ คือทำไมวันนี้ฟรีเกมผมไม่เจอเลยวะตรงนะคือเข้าเองเนี่ย ไม่มีเลยมีแต่ซื้ออย่างเดียวเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหพอเล่น bet น้อยดู combo โอ้โหเยี่ยมมาก combo แทบหมดกระดานแล้วนะ พอเราเล่น bet สูงหน่อยเนี่ยหายหมด ดูดิผมมันจะยื้อให้เราเท่าไหร่ ยื้อได้เท่าไหร่มาดิ ไม่น่าจะได้เยอะหรอกนะโอเคหมดนะครับผมเหลือบาทเดียวอะ ถ้ากดบาทเดียวแตกนี่คือไม่ใช่ละนั่นไงมันไม่ใช่จริงๆ เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ชิวๆเนาะคือคิดเกมไม่ออกนะครับผมก็ การนิชาอะไรเงี้ยลองดูนะเกมนี้เคยเล่นไปมานานมาแล้วนะแต่ผมเล่นไม่ได้ไงผมก็เลยไม่ได้เล่นเลย ก็วันนี้เนี่ยลองกลับมาย้อนเล่นดูก็ไม่เห็นว่าฟรีเกมมันจะออกเลยนะแต่ผมก็เล่นไม่นานด้วยแหละบางคนเขาเล่นนานเนี่ยกว่าจะได้ฟรีเกมแต่ละรอบอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมาย้ำใหม่แล้วกันวันนี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะครับผม นะใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมตอนนี้เนี่ย กำไรก็ยังเหลือเยอะอยู่ แต่ก็เริ่มล่อยหลอลงเรื่อยๆแล้วเพราะเสียมาหลายคลิปติดต่อกันเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม